วันนี้เราก็มาปล่อยปลาดุกกันนะครับ นี่ บ่อเรา คือ แบบ ธรรมศาสตร์ครับ เฮ็ดง่ายๆ ตัวนี้ใส่คำว่าถามว่าใส่งบไปหมดไปหลายบ่ก็ จักบาทล่ะ อู้กะเดี๋ยวผมสิคิดค่าเฉลี่ยออกมาเบิ่งว่าผมใช้ อันนี้ ค่าใช้จ่ายเพิ่มหมดจักบาทเดี๋ยวเราก็สิมาคูณเออมาหารเบิ่งว่า เออ ต้นทุนหรือกำไรมันสิได้บ่หรือยังไงแต่ตัวนี้ ก็เลี้ยงไว้แบบ เลี้ยงไว้ไว้กินครับเลี้ยงไว้กินแหน่เพราะมันเหลือก็ไปขายแหน่ครับ นะครับ นี่ ก็ลองมาเบิ่ง แดดร้อนอยู่ฝั่งหนึ่ง